สวัสดีครับ รีวิวสั้นวันละตัวนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอะไรที่มันเรียกว่าเซมารุชอกกานะฮะซึ่งตัวนี้นี่แบบ มันเป็นตำนานที่แบบว่าผมประทับใจในตัวเองมากนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะนั่นคืออะไรมาดูกันเลย นี่จ้า นี่ก็คือ S.I.C Kamen Rider The First นะครับเป็นไรเดอร์1นะฮะเป็น S.I.C Volume 46 นะครับผมออกมาพร้อมกับมอเตอร์ไซค์ Cyclone นะฮะ อ่ะตัวนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตวางก่อนขี้เกียจถือมันใหญ่เดี๋ยวขอเล่าตำนานก่อนเลยก่อนที่จะได้ไอตัวนี้มานะเอาเป็นว่า ยุคที่เขามีการ แจกเงินจากประกันสังคม ไม่รู้ว่าใครน่าจะทันกันหลายคนแล้วนะคนที่ทำงานในตอนนั้นนะฮะ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ย ผมจะทำงานอยู่ที่เชียงใหม่นะฮะคือปีนั้นทั้งปีเนี่ยเป็นปีที่ผมทำงานอยู่ที่เชียงใหม่เดือนหนึ่งเนี่ยเราจะได้กลับมาที่กรุงเทพสักครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งมันก็เป็นช่วงที่ ไอตัวเนี้ยมันออกมา สักแป๊บหนึ่งแหละสักแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นช่วงที่ เขามีการแจกเงินประกันสังคมตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 2,000 บาทนะ ตอนที่เขาแจกเนี่ยผมยังคาที่นู่นนะฮะก็ยังไม่ได้นะก็ต้องรอกลับมากรุงเทพก่อนนะฮะทีนี้พอกลับมาถึงกรุงเทพเนี่ยก็โทรแจ้งออฟฟิศแบบ พี่ครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมเข้าไปที่ประกันสังคมก่อนนะ ก็ตอนแรกก็กะว่าสักครึ่งวันก็บอกเขาว่าครึ่งวันก็เหมือนก็มีเสียงเตือนมาว่า ครึ่งวันมันจะได้จริงเหรอก้าผมก็ เหรอคือเราไม่รู้อะไรเลยไงเราไม่รู้แต่ว่าไอ้คนที่อยู่กรุงเทพแบบมันไปกันหมดแล้วไง ก็เลยแบบอ่ะถ้างั้นก็ตีเป็นครึ่งวันก่อนละกันเดี๋ยวถ้ามันไม่ได้จริงๆค่อยตีเป็นเต็มวันก็ได้หรือไม่ก็ตีเต็มวันไปก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมันเสร็จเร็วเดี๋ยวกล้าเข้าไปออฟฟิศอ่ะก็โอเคตามนั้นนะฮะด้วยความที่เราไม่รู้อะไรเลยนะฮะประกันสังคมเขาเปิดประมาณกี่โมงอ่ะ8 โมง 8 โมงครึ่งอะไรประมาณเนี้ย ก็ได้แค่รับคำเตือนว่าให้ไปเช้าๆนะฮะผมก็ปรากฏว่านั่งแท็กซี่ไปเลย ไปถึงตรงประกันสังคมตรงคลองประปานะฮะแถวๆประชาชื่น ก็ เอ๊ะทำไมคนเขาออแอกันหรือว่าสำนักงานยังไม่เปิดอะไรอย่างนี้นะฮะก็ปรากฏก็เดินเลี้ยวไปอุ้ยคนออเต็มเลยเว้ยเราก็เห็นว่าคนออเต็มเราก็สงสัยว่า แล้วยังไงวะก็ยืนเก้ๆกังแถวนั้นพักหนึ่งนะก็ได้ยินเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าให้ต่อคิวต่อแถวนะ แล้วก็แล้วห่างมันอยู่ไหนวะคือมันมีคนที่แบบกระสานซาดเซนอะอยู่ตามข้างทางอะไรเงี้ยแล้วมันก็เหมือนจะมีแถวแต่ปลายแถวเนี่ยมันแตกแตกบวมๆอยู่นะฮะจนเจ้าหน้าที่เขามาจัดการความเรียบร้อยว่าหางแถวอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยผมก็ถึงได้ต่อนะครับผมคือบอกเลยนะว่า ตอนที่ไปอ่ะตอนเช้าอ่ะได้กินแค่กาแฟกับขนมปังนะฮะแล้วก็ไม่ได้พกน้ำไม่ได้พกอะไรไปเลยนะก็ไปยืนต่อแถวกับเขาอุ้ยดูเมื่อเรื่องจะนานแน่เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะรวบรัดให้นะฮะก็ต่อแถวไปเรื่อยๆนะจนแบบว่า แถวมันกระดึบอ่ะมันกระดึบช้ามากอ่ะจนเราก็ดูนาฬิกาเฮ้ยมันก็เที่ยงแล้วแต่ตอนที่เที่ยงเนี่ยผมไปอยู่ที่ชั้น2แล้วนะผมไปอยู่ชั้น2แล้ว ก็รู้สึกว่านั่นแหละฮะไม่3ก็4แต่ว่าเขาก็บอกว่ามันก็ใกล้แล้วนะผมก็ยืนไปเรื่อยๆฮะ แต่แปลกนะไม่รู้ว่าด้วยความที่คนมันเยอะหรือเปล่าทำให้แบบเหมือนกับเรา alert ตื่นตัวอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยมันต้องกระดึบต้องกระดึบต้องไปยังไงต่อไม่รู้อะไรเลยเว้ยเฮ้ยอะไรประมาณนี้นะ มันก็เลยไม่หิวแล้วก็ไม่ได้อยากจะเข้าห้องน้ำไม่อะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะจนสุดท้ายนะฮะสุดท้ายนะ ผมก็ไปถึง ตรงจุดเซ็นชื่อนั้นนะครับที่จะ ได้รับเงินนะฮะตอนประมาณนะฮะ 4:30 ได้ประมาณที่ 4 โมงเกือบ 5 โมงเย็นแล้วอ่ะ คือกว่าจะฝ่าฝูงชนลงมาอีกก็นั่นนะฮะก็ประมาณเกือบ 5 โมงเย็นนะฮะ เราก็ได้แล้วอ่ะแล้วยังไงขั้นแรกนะฮะเราก็ต้องหาข้าวกินก่อนใช่ไหมแต่ทีเนี้ยคือได้มาแล้ว อยากคนอย่างพวกเรานะครับได้เงินมาแล้วจะทำอะไรครับ ครับให้เวลาตอบ1 2 3ครับผมต้องไปซื้อของเล่นครับผมก็นั่งแท็กซี่ต่อไปเซ็นทรัลลาดพร้าวเพราะว่าตอนนั้นเซ็นทรัลลาดพร้าวมีฮอบบี้ฮับอยู่ชั้นใต้ดินนะฮะก็ไปเลยพุ่งไปเลยแล้วถามว่าไปหาข้าวกินเลยไหมยังเฮ้ยโหเงินมันร้อนโธ่จะมารีบกินข้าวทำไมก็พุ่งตรงไปฮอบบี้ฮับเลยนะฮะไปเจอนั่นแหละพี่คนเดิมนะครับขอโทษด้วยพี่ผมจำชื่อพี่ไม่ได้จริงๆเคย member กันด้วยนะฮะ ก็พุ่งไปเลยนะฮะอ้าวน้องก้าววันนี้ไม่ทำงานเหรอมาเห็นมาเร็วอ๋อวันนี้พอดีผมเพิ่งไปเอาเงินประกันสังคมมาเอ้ารอแล้วยังไงล่ะอ๋อก็เอาเงินประกันสังคมมาซื้อของที่นี่แล้วครับแล้วก็เราก็เดินไปดูไอ้เจ้าตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 2,200 บาทนะฮะตอนนั้นก็เท่ากับว่าเราก็เติมเงินไปอีก200 บาทก็ได้นะฮะเราก็ได้เจ้าตัวนี้มานะครับแล้วก็ค่อยไปกินข้าวเข้าห้องน้ำอะไรนะฮะนั่นแหละครับเรามาซะยาวนะฮะกว่าจะได้ตัวนี้มานะฮะอดทนนะข้าวเช้าก็ไม่ได้กินนะ9 โมงเช้ายัน 5 โมงเย็นนะครับ ไม่รู้อยู่ได้ไงจริงนะวันนั้นนะเพราะว่าถ้าเป็นปกติเนี่ยผมเป็นโรคกระเพาะไงคือมันต้องแบบ วันต่อมาคือต้องตายแล้วแหละแต่ว่าวันนั้นวันต่อมาก็รอดนะฮะน่าจะเป็นเพราะอะดรีนาลีนมันน่าจะหลั่งเยอะนะผมเป็นคน hyper อะดรีนาลีนมันออกเยอะตอนนั้นหนุ่มๆตอนนั้นหนุ่มๆนะฮะน่าจะ30กว่าๆนะครับผม30กว่าๆหนุ่มๆอ่ะแล้วมาแกะดูเลยดีกว่า นี่เลย นะมีตัวมานะฮะมีนี่ ผ้า เขาเรียกอะไรผ้าพันคอใช่ไหมแบบตรงๆเฉยๆกับตอนขี่แล้วมันจะพลิ้วสะบัดนะฮะพร้อมกับมอเตอร์ไซค์ Cyclone นะครับแล้วก็มือมาให้เปลี่ยนให้หัวฮอนโกทาเคชิมาด้วยนะจ๊ะ แล้วเนี่ย นี่ให้ ไอตรงเกาะสะโพกตรงเอวใช่ไหมเอวสะโพกนั่นแหละให้มาด้วยนะจ๊ะ อ่ะมาแกะดูข้างในเลย อ่ะจ้ะมาดูที่ตัวกันก่อนเลยจริงๆเขาอ่ะเขาแยกมานะไม่ได้ใส่มางี้นะแต่ว่าผมประกอบแล้วผมก็เลยใส่คาไว้นะฮะแล้วก็เนี่ยนะฮะก็ อาจจะสูบบุหรี่เยอะนะฮะก็เลยโดนเจาะคอไม่ใช่รูสำหรับใส่นี่เอาผ้าเสียบเข้าไป เสียบสิ นี่ มาแล้ว The First นะฮะตอนที่ออกตอนแรกนะครับด้วยความที่พอ The First ออกมาคู่กับ Cyclone ใช่ป่ะพวกเราเนี่ยนะก็มีความคาดหวังกันอย่างมากมายว่าเดี๋ยวมันจะต้องออก Rider 2พร้อมกับ New Cyclone อย่างแน่นอนนะฮะก็จนตอนนี้ก็ผ่านมาเท่าไหร่ก็ประมาณ10กว่าปีได้แล้วมั้งนะฮะไม่ออกนะครับผมจนตอนนี้ก็คงจะไม่ออกแล้วล่ะนะ ตอนที่ Movie Realization น่ะทำเขาก็ทำทั้ง The First The Next ใช่ไหมเราก็คิดว่าก็ออกอันนั้นแล้วอะเนาะมันก็ลายญาติๆกันก็ไม่คิดว่า S.I.C เองก็จะทำออกมาด้วยนะฮะซึ่งต้องบอกว่าดีไซน์นี่คนละแบบเลยนะของอันนั้นเขาจะแบบS.I.C Original หน่อยก็จะตัวแบบจะดูผอมกว่าซึ่งตัวนี้ก็จะดูหนาแล้วก็ดูบึกบึนกว่านะฮะซึ่ง ลองดูสังเกต body อันนี้ก็จะรู้สึกว่าถึงความเต็มๆของเขาอะนะอันนี้จะเป็น body ยุคเดียวกับพวกStronger แล้วก็เลยนะ Rider X ยุคนั้นนะฮะจะเป็น body แบบ gen นั้นนะฮะก็จะดูแบบแน่นๆแน่นๆเต็ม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 นะฮะจุดขยับซึ่งก็ใส่มาค่อนข้างเยอะแยะแล้วมาดูว่าขยับได้มากน้อยแค่ไหน ขยับเยอะกับขยับได้น้อยนี่มันเป็นอีกเรื่องนึงนะฮะจุดขยับเยอะก็ไม่ได้บอกว่าหมายความว่ามันจะขยับได้หลากหลายนะฮะ อันนี้ก็ทั่วไปทั่วไปนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแฟนฉันรูปหล่อแฟนฉันกล้ามใหญ่นี่ มานะฮะตัวนี่ ให้ จุดขยับมาเนี่ยเป็นข้อเนี่ยทั้งปล้องบนนะฮะปึ๊บปึ๊บแต่ก็ นี่งอได้แค่นี้นะฮะให้จุดขยับมาเยอะแต่ นี่เอว แข็ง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 เลยได้ยินเสียงไหม เป็นไงโอ้โหเสียงของความแข็งแกร่งแม่งบิดไม่ไปเลย ขานี่นะคะป๊าบปรึบปรึบอ๋อทะยานฟ้า ข้อเท้านี่ดูเป็นไงตีนยาวมาก กระดกได้ กระดกได้ดอกแดกดอกแดกดอกแดก ส่วนสีแน่นอนครับก็สไตล์เดิมของ S.I.C นะฮะสีนี่ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะลายนี้นะสีเขาสวยเนาะ ทำมาดีนะ ดีสุดยอดชอบ ปลาปลื้มนะฮะ ทีนี้ถ้าพี่เขาจะขี่มอเตอร์ไซค์เขาต้องเปลี่ยนมือนะตอนนี้จะเป็นมือกำซึ่งมือก็ค่อนข้างให้มาก็น้อยก็มีมือกำมีมือขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็มีมืองี้ไว้ทำท่า เอกลักษณ์ของเขาของพี่เขานะฮะ นี่สวิง เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า ผ้าพันคอในปลิวสวัยเลยนะปลิวสวัยเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดู Cyclone กันบ้าง นี่นะครับ Cyclone สุดยอดนะเท่เนาะสวยอะ่ะ คือ S.I.C เนี่ยทำมอเตอร์ไซค์ออกมาสวยทุกคันเลยนะ พูดไปก็จะหาว่าเชียร์เวอร์นี่มีขาอย่างขาซ่อนไว้ตรงกลางนี้นะนี่ปรื๊ดนะ เป็นขาหยั่งที่สามารถใช้งานจอดได้จริงนะฮะสำหรับคันนี้นะเป็นขาหยั่งที่จอดได้จริงนะนี่ป๊อกป๊อกป๊อกหันได้เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ข้างหลังเนี่ย Cyclone ไม่รู้ว่าเป็นกฎข้อบังคับหรือเปล่านะแต่ว่า Cyclone เนี่ยต้องแบบถกอันนี้ปุ๊บแล้วก็เอาหัว หมวกไม่ใช่หัวหมวกไปใส่ในนี้นะฮะเดี๋ยวเราลอง test เก็บหมวกดูซิ นี่นะฮะเราก็เอาไอ้หมวกเนี่ยใส่ลงไปปึ๊บ ปึ๊บเก็บเขานิดนึงเก็บเขาหน่อยเก็บเขาหน่อย ป๊าบ นี่ใส่เข้าไปอย่างงี้แล้วก็ปิด สกุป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 นี่เก็บหมวกไว้ และทีเนี้ยไรเดอร์หนึ่งของเราก็จะไม่ใช่ไรเดอร์หนึ่งเวอร์ชั่นเต็มนะฮะแต่ว่าก็จะกลายเป็น ฮอนโกทาเคชินี่ที่จะหน้าซีดและดูป่วยๆนิดนึง <laughs> หน้าไม่ค่อยสวยอะแต่ก็มันก็ยุคเก่านะมันก็ยุคนู้นนะก็พอได้พอได้พอได้ แหมเสียดาย paint หน้าไม่เก่งนะ paint หน้าเก่งจะแก้หน้าหน่อยนะฮะ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวเรามาลองจัดท่าขี่กันนะฮะเพราะว่า จริงๆเขาก็ทำท่าขี่มาได้ทุกตัวนะเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะดูเก้ๆกังๆบ้างด้วยความที่ S.I.C ในยุคแรกๆเนี่ยจุดขยับมันน้อยใช่ไหมเพราะนั้นเวลาขี่มันก็จะแบบ อาจจะได้เหยียบขา เหยียบบ้างเหยียบขาเหยียบไม่ได้บ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าเกิดไปยืนค่อมเงี้ยเอาขาละพื้นเงี้ยมันได้อยู่แล้วแหละแต่ทำท่าขี่ให้มันสวยๆค่อนข้างยากซึ่ง มาดูว่าตัวนี้จะทำท่าขี่ได้แล้วมันจะมีอะไรที่แบบมันเก๊ๆกังๆต้องบังมุมหลอกอะไรมาอย่างนี้ไหมนะฮะ อีกจุดหนึ่งที่เขาให้มาเปลี่ยนตอนจะขี่รถนะฮะก็คือไอ้สะโพกอันนี้จะสังเกตเราเห็นนะเนี่ยตรงผ้าเนี่ยนะครับมันจะแบบกระดกขึ้นมาพลิ้วขึ้นมานะฮะในขณะที่ของเดิมมันจะตรงๆใช่ป่ะเพื่อที่ว่ามันจะได้ยกขามากขึ้นนะ ป้าบ ทีนี้เราก็จะสามารถยกขามากได้ ยกขาได้มากขึ้นนะฮะป้าบป้าบแขนไป แขนไปโอเค นี่โอ้โหเฮ้เอ้ยยังเฟี้ยวเลยเป็นไงท่าขี่แบบว่าโอเคนะเนี่ยฮะ มันแบบค่อนข้างที่จะเข้ารูปเข้ารอยนะแต่ตรงขามันจะรับกับตัวถังพอดีนะแล้วก็เนี่ยขาสามารถเหยียบได้ปกติเลยนะเนี่ยสองข้างเลยนะเห็นนะ เนี่ยก็เชิดหน้ามองตรงได้ด้วยนะฮะโอ้โหเป็นไง โอ้โหขี่ได้แบบว่าโคตร perfect มอเตอร์ไซค์ก็สวยมากอะไรจะดีปานนั้น สุดยอดอ่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะหลงรักปะล่ะหลงรักปะล่ะ <laughs> ไม่รู้เป็นไรนะไอแบบว่าไอ ของเล่นที่เป็นไรเดอร์ที่มันแบบขี่มอเตอร์ไซค์ได้นะผมชอบมากจริงนะไม่รู้เป็นไรโทคุอะไรที่มันขี่มอเตอร์ไซค์แล้วรู้สึกโอ้โหมันเท่จริงเลยเว้ยเฮ้ย นะสุดยอดนะสุดยอดนะไม่ต้องพูดอะไรกันมากนะฮะโอ้โหให้คะแนนเลยปะล่ะ <laughs> ขนาดนี้แล้วนะฮะบอกตรงๆว่า เอาไปเลย3อู้หูนะครับ3อู้หูนะฮะไม่ว่าจะเป็น story ของการที่กว่าจะได้มาแต่กูต้องยอมอดข้าววันหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะได้มันมานะครับผมไม่ใช่เรื่องที่ดีนะอันนี้ไม่ใช่เรื่องที่ดีบอกเด็กๆน้องๆหนูๆเอาไว้ก่อนนะฮะว่า ไอการไปทำอะไรของผมเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ดีคือมันเป็นการจับพลัดจับผลูมากกว่าเพราะว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย ถ้าเรารู้ซะก่อนว่าจะเป็นอย่างนี้นะครับผมก็จะเตรียมน้ำเตรียมขนมเตรียมอะไรไปด้วยนะฮะ ไอสิ่งที่ผมไปรอแล้วก็ไม่ได้กินข้าวทั้งวันอะไรเงี้ยอย่าไปทำอย่าไปทำนะครับผมมันไม่ดีต่อสุขภาพเรานะฮะโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคกระเพาะอาหารด้วยนะ อ่ะและนี่ก็คือรีวิวสั้นสำหรับวันนี้นะครับ3โอ้โหเลยให้มากเพราะว่าหลายๆอย่างมันคืออะไรที่เราชอบนะฮะให้ด้วยความแบบ ด้วยความพิศวาสส่วนตัวเลยนะไม่ว่าจะเป็นการชอบคาเมนไรเดอร์นะฮะขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยนะฮะโอ้โหและขี่แล้วลงตัวอย่างนี้นะโอ้โหสุดยอดนะฮะเอาไปเลยเอาไปเลย3โอ้โหนะครับผมและครั้งหน้าจะเป็นตัวอะไรอย่างไรยังไงฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะจ๊ะสำหรับ EP นี้ไปก่อนแล้วจ้ะ เจมารุ จอกอ